สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 17 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 4 มกราคม 2021 เริ่มกันที่แอตเลติกบิลบาเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเอลเช่ไป 1-0 เดโปร์ติโวอาลาเบสก็แพ้ให้กับทางแอตเลติโกมาดริดไป 1-2 ฮะ โดยที่เกมนี้ตาหมีแอตมาดริดได้ 2 ประตูจากมาร์กอส ยอเรนเต้และก็หลุยส์โซเลสฮะ ส่วนอาลาเบสได้ 1 ประตูจากฟิลิเป้ของมาดริดเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองไปต่อกันที่เอบาเปิดบ้านเอาชนะกรานาดา 2-0 เรอัลโซเซียดาดก็เสมอกับทางโอซาซูน่าไป 1-1 แล้วก็ปิดท้ายด้วยเวสกาครับแพ้ให้กับทางบาร์เซโลนาไป 0-1 โดยที่เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูชัยจากทางแฟรงกี้เดยอง นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้ตามีแอตมาดริดครับกลับขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงที่ 38 คะแนน อันดับ 2 ก็เป็นเรอัลมาดริดเพื่อนร่วมเมืองมี 36 คะแนน อันดับ 3 เป็นโซเซียดาด 30 คะแนน อันดับ 4 เบียริว 29 คะแนน อันดับ 5 บาร์เซโลนามี 28 คะแนน แล้วก็เซบีย่าลงไปอยู่ที่ 6 ครับมีอยู่ 27 คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางอันดับ 18 ยังเป็นบาเลนเซียมี 15 คะแนน อันดับ 19 โอซาซูน่า 14 คะแนน แล้วก็อันดับที่ 20 ฮูเอสกาเก็บไป 12 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้มี 3 คนมียาโกแอสปาจากเซลตาบิโก เกลาโมเรโนจากบีริว แล้วก็หลุยส์โซเลสของแอตมาดริดที่ยิงไปคนละ 9 ประตู ส่วนนักเตะที่แอสซิสต์มากที่สุดก็เป็นยาโกแอสปานะฮะที่แอสซิสต์ไป 6 ลูก และโปรแกรมนัดที่ 17 ในคืนวันจันทร์นี้ก็จะมีบาเลนเซียเปิดบ้านเจอกาดิสครับ แล้วก็เกมนัดตกค้างในเช้าวันพฤหัสที่ 7 มกราคมมีบิลบาโอเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนา เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 18 ครับ เริ่มกันที่ วันเสาร์ที่ 9 มกราคมมีเซลตาบิโกเปิดบ้านเจอเบียริว เซบียาพบโซเซดัด แอตมาดริดเจอกับแอตเลติกบิลบาว กรานาดาเจอกับบาร์เซโลนา แล้วก็โอซาซูน่าจะพบกับทางเรอัลมาดริด วันอาทิตย์ที่ 10 มกราคมมีเลวันเต้เจอเอบา กาดิสพบอาลาเบส เอลเช่เจอเกตาเฟ่ แล้วก็บายาโดลิดเปิดบ้านเจอกับบาเลนเซียฮะ ก่อนที่คู่สุดท้ายจะเตะคืนวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารที่ 12 มกราคม ฮูเอสกาจะรับการมาเยือนของเลเบเตส